ครับผมช่วงนี้เรากลับมาอยู่ที่ถนนโง่ซกกันเช่นเดิมครับ หลังจากเมื่อสักครู่นี้ผมพาทุกท่านไปนะครับร่วมสนุกกับการนะครับนำพาสปอร์ตไปประทับตาตามจุดต่างๆไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมครบ 5 จุดเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อนามสกุลส่งไปเพื่อลุ้นรับรถจักรยานยนต์ในวันพรุ่งนี้แจกเป็นคันแรกนะฮะตอนนี้เดี๋ยวมานะครับถนนโง่ซกครับ ซึ่งว่าเป็นถนนที่ได้รับความนิยมอีกเส้นหนึ่งนะเพราะว่านักท่องเที่ยวมาชมการแสดงนะสี่สิงห์หนึ่งเสือนะครับกับถนนคนจีน 5 ภาษากัน เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันที่ว่านักท่องเที่ยวเดินทางมาจากที่ไหนกันบ้าง แต่ฝากข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับใครที่ชมการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ครับนักท่องเที่ยวท่านใดที่ทำพวงกุญแจรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าหล่นหายสามารถติดต่อรับได้ที่นะครับเวทีนะครับใหญ่บริเวณหาดทรายด้านล่างนะครับ ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ของเราได้เก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถติดต่อรับได้เลย ใครที่ชมไลฟ์สดอยู่นะครับ หรือมีเพื่อนๆท่านใดที่ทำกุญแจรถจักรยานยนต์หล่นหายสามารถติดต่อได้เลยครับ ช่วงนี้เดี๋ยวตามผมไปเลยครับกับถนนโง่ซกด้านในครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมหน้าตาคุ้นๆครับผมนะจะกลับแล้วเหรอฮะ
จะกลับแล้วครับ เดินมาหลายวันแล้ว
มากี่วันแล้วครับพี่
มา4-5 วันแล้ว
4-5 วันแล้วไปงานตรุษจีนปีนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีนะ จัดงานดีมากเลยอ่ะ
ผมนะครับผมขอบคุณมากๆมาเที่ยวทุกวันนะครับพี่ครับ
ครับ ครับ
ครับผมครับ ครับเดี๋ยวนี่ครับเข้าสู่ นี่เลยครับเส้นทางของถนนโง่ซกเมืองคนจีน 5 ภาษา ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมานะครับ ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับผมสวัสดีครับคุณพี่ครับผมขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงมาจากที่ไหนครับพี่
พยุหะครับ
พยุหะอำเภอพยุหะคีรี
ครับ
วันนี้มาวันแรกหรือเปล่า
วันแรกครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับรู้สึกยังไงเหตุการณ์
ดีครับ ดีครับ
ครับผมกำลังจะกลับแล้วนะฮะ
ครับ
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ให้กับพี่น้องชาวพยุหะมาเที่ยวกันเยอะๆด้วยนะครับผม
ยังไงดี ครับ ยังไงดี
แล้วก็เชิญชวนให้มาเที่ยวกัน
ว่างก็แวะมาเที่ยวนะครับพยุหคีรี ครับ
ขอบคุณมากๆครับเดินทางมาจากอำเภอพยุหคีรีโอ้ยนะฮะนี่ก็คือนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างอำเภอด้วยนะครับผมสวัสดีครับคุณพี่ครับผมมาจากที่ไหนครับ
อ๋อผมอยู่นครสวรรค์นะครับ <laughs>
อ๋ออยู่นครสวรรค์นะครับผมมากันสองท่านเหรอฮะ
ครับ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 
ครับเป็นยังไงวันนี้บรรยากาศเทศกาลตรุษจีนปีนี้
อ๋อสนุกครับสนุกครับ
สนุกดีมากเลยนะครับผม
สนุกครับครับ ครับ
ขายเยอะมาก
ของขายเยอะด้วย
ได้แล้วก็จุดขายเช่นวาดหน้านะคะ ซึ่งไม่มีแล้วก็จุดถ่ายรูปวันปีนี้สุดยอด
เขาเรียกว่านะครับสร้างการมีส่วนร่วมให้กับนักท่องเที่ยว
ใช่ ดึงดูดได้เลย
มากัน ทุกวันเลยไหมเนี่ย
วันแรกครับ
มาวันแรกนะครับผมฝากเชิญชวนด้วยอย่าลืมมาชมวันแห่กลางคืนวันที่7นะครับ
ครับครับ ครับครับ
กันอยู่หลานจากกรุงเทพก็ตีรถมาเนี่ยมาเที่ยวอยู่เนี่ยมาถ่ายรูป
หลานจะมาจากกรุงเทพด้วยโอเคครับผมเดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่เลยครับตอนนี้บอกหลานจากกรุงเทพแล้วต้องมาเที่ยวตรุษจีนปากน้ำโพนะฮะสนุกสนานกันอย่างมากๆกันเลยทีเดียวนี่เลย นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเป็นไงครับวันนี้มากี่วันแล้วครับตรุษจีนปีนี้
ดีพี่ มาทุกวันเลยพี่
ทุกวันเลย
มาเฝ้าบูธ
ด้วย
ใช่พี่
เป็นยังไงบรรยากาศความรู้สึก
ปีนี้ดีพี่ปีนี้ดีมาก
มากเลยใช่ไหมครับผมไม่มีข้อติเลยนะ
ไม่มีไม่มี ยุงเยอะยุงเยอะ
ดูจ้า
ยุงเยอะนิดนึงข้างล่าง <laughs> โอเคขอบคุณครับพี่แรง
โอเคขอบคุณครับครับขอบคุณครับครับ นี่เลย